สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอบีมนะคะ
หมอพรนะคะ ค่ะ ล่าสุดนะคะ จากประกาศเขตควบคุมโรคระบาดปากและเท้าเปื่อยนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็เลยจะพามาดูนะคะว่าหัวข้อในวันนี้ก็คือ
เจ็ดสิ่งสำคัญที่ต้องทำค่ะ
เมื่อฟาร์มมีความเสี่ยงเป็น FMD ค่ะ
กับในรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ หากพบโคมีไข้น้ำลายไหล มีตุ่มใสตามเยื่อเมือก ให้รีบแยกโคตัวนั้นนะคะ ออกมาในพื้นที่กักโรคโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ต้องแยกรางน้ำ รางอาหาร อุปกรณ์นะคะ ไว้ใช้เฉพาะสำหรับพื้นที่กักโรคเท่านั้นค่ะ เมื่อเกิดการระบาดแล้วนะคะ ก็คือห้ามเคลื่อนย้ายมูล น้ำนม รวมถึงตัวโคนะคะ เข้าออกบริเวณฟาร์ม เพื่อเป็นการลดการที่จะนำเชื้อเนี่ยออกไปแพร่กระจายยังบริเวณอื่น แล้วก็ลดการที่จะนำเชื้อเข้ามาสู่ฟาร์มเพิ่มเติมด้วยค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือฟาร์มที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็พื้นที่ที่ใกล้กับการระบาดเนี่ยต้องยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของมาตรการของระบบความปลอดภัยทางชีวภาพนะคะ ควบคุมการเข้าออกภายในฟาร์ม แล้วก็ระหว่างโรงเรือนด้วยค่ะ แล้วก็ควรหันมาเลือกใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัว พี พี เอ็ม เอส หรือตัว โพแทสเซียม โพรอกซีโมโนซัลเฟต ในจุดการจุ่มบูธพ่นยานพาหนะที่จะเข้าออกฟาร์มทุกคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสัตว์ตัวคนเอง แล้วก็สิ่งแวดล้อมภายในฟาร์มค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าฟาร์มเนี่ยเกิดการระบาดแล้วภายในฟาร์มเนี่ย การที่เราพ่นสเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ ก็ยิ่งจะช่วยลดการสะสมของเชื้อเนี่ยภายในฟาร์มได้ แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อตัวกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้เหมือนระคายเคืองของตัวต่อตัวคนแล้วก็ตัวสัตว์ค่ะ
ข้อสี่นะคะ ก็คือการแบ่งคนทำงานนะคะ แยกจากกันชัดเจนระหว่างพื้นที่ที่กักโรคกับพื้นที่ที่เป็นส่วนของโรงเรือนที่ยังไม่มีวัวป่วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเชื้อไวรัสปากและเท้าเปื่อยเนี่ยสามารถพบในโพรงจมูกของคนได้นานถึงสองวันนะคะ รวมถึงสามารถพบได้ในเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเราเนี่ยได้นานถึง สิบห้า สัปดาห์นะคะ ดังนั้นการแยกการทำงานแบ่งส่วนการทำงานออกไปให้แยกจากกันชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นการลดการแพร่เชื้อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าฟาร์มมีข้อจำกัดในแง่ของคนทำงานนะคะ ว่าคนทำงานน้อยอาจจะมีไม่เพียงพอ ก็ให้เข้าทำงานในพื้นที่ส่วนกักโรคให้เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ และก่อนที่จะกลับมาทำงานในพื้นที่ส่วนปกติเนี่ยที่ยังไม่มีโคป่วยเนี่ยก็ให้ล้างทำความสะอาดตัว แล้วก็พ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อบุคคลก่อนที่จะกลับไปทำงานในพื้นที่ส่วนปกติค่ะ ห้า นะคะ ก็คือการงดบุคคลภายนอกเข้าสู่พื้นที่ฟาร์มของเรานะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีความจำเป็นที่บุคคลภายนอกเนี่ยจะต้องเข้าสู่พื้นที่ฟาร์มของเราเนี่ยก็ให้มีการบังคับให้สวมชุดคลุมปิดทับเสื้อผ้านะคะ รวมถึงปิดแมสนะคะ แล้วก็มีการสวมถุงคลุมรองเท้าหรือว่าเปลี่ยนรองเท้าบูทนะคะ เพื่อลดการนำเชื้อจากภายในฟาร์มเราออกสู่ภายนอก และลดการนำเชื้อจากภายนอกเข้าสู่ภายในฟาร์มเราด้วยเช่นกันค่ะ ข้อ หก นะคะ เนื่องจากว่าเชื้อไวรัส FMD เนี่ยสามารถแพร่กระจายได้ผ่านทางอากาศได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาในกลุ่ม พี พี เอ็ม เอส เนี่ยนอกจากจะช่วยลดจำนวนเชื้อแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เพียงพอนะคะ เราควรจะมีการเพิ่มภูมิคุ้มกันในอาหารให้กับสัตว์ด้วยนะคะ ด้วยการใช้ตัวไวโลกรีนแคทเทิลนะคะ หรืออาจจะพิจารณาให้วิตามินแร่ธาตุเข้มข้นผสมในอาหารได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยตัวไวโลกรีนแคทเทิลเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ทั้งกลุ่มสัตว์ให้นมนะคะ หรือกลุ่มสัตว์ตั้งท้อง หรือกลุ่มลูกสัตว์ก็สามารถใช้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการงดส่งนมนะคะ ข้อ เจ็ด นะคะ ข้อสำคัญเลยก็คือถ้ามีความเสี่ยงที่จะเกิด FMD ภายในฟาร์มเรานะคะ ก็อย่าลืมแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ากรมปศุสัตว์ในพื้นที่นะคะ ให้เข้ามาตรวจสอบโรคนะคะ เก็บตัวอย่างการเกิดโรค เพื่อที่จะได้เฝ้าระวังพื้นที่ใกล้เคียงต่อไปค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุณหมอขอมาแชร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวน้ำยาฆ่าเชื้อของเราก็คือตัว Oxypro นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัว Oxypro นะคะมีองค์ประกอบของตัว พี พี เอ็ม เอส หรือที่เรียกว่า Potassium Peroxy Monosulfate นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคปากและเท้าเปื่อยเนี่ยได้ภายใน หนึ่ง นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะมันยังสามารถใช้พ่นในโรงเรือนที่มีสัตว์ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็หวังว่าเกษตรกรหรือทุกท่านที่ได้รับชมเนี่ยจะสามารถนำความรู้ในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้กับฟาร์มเราได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ FMD เนี่ยเข้าสู่ฟาร์มของเรา รวมถึงป้องกันไม่ให้เชื้อจากภายในฟาร์มของเราเนี่ยออกสู่ภายนอกได้เช่นกันค่ะ
และหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามนะคะ ก็ติดต่อกับเราผ่านทาง ไลน์ Official at เอ เอส พี Ruminant ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าช่องทาง Facebook เอ เอส พี Ruminant ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกสาระดีๆ จากช่อง VPG Channel ของเราค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ